อาจารย์นี่พี่เปียกให้มันมีความเคารพหน่อยดิจ้าพี่ นะพูดได้เหรอเราเป็นศิษย์ท่านเป็นครูมันน่ะคอยเข้าใจไม่รู้มันไม่ได้เจตนาแต่ต้องซ่อนมันเนี่ยทีหลังอย่านะหน่อยนะพูดกับครูนั้นบาปพ่อนี่เป็นครูเธอเป็นศิษย์นะเหมือนพ่อแม่อย่าพูดบาปนะก็โทษจ้ะก็โทษจ้ะเนอะ อาพ่ออาพ่อจะให้รู้นี่ ทีหลังอย่าลูกนะ ตำเต้าแม่ชูแล้วรอนั่น อย่านะ แม่มากินนี่เนี่ยก็เป็นเนื้อตะกี้กี่โดกันแล้ว ตำเต้าไม่เอาค่ะไม่เอามานี่อย่าไปพูดมัน เขาพูดขับเขาอย่าเขาว่าขับครับนั่นแหละ รู้ว่าวัดนั่นคืออะไร วัดคืออะไรเลยพี่เปียกวัดหมายถึงอะไรลูก วัดที่หมายถึงไอ้ไรอันหรือที่นะเราต้องแลแล้วว่าวัดไหนอ๋อ มึงรู้มาจากไหนนี่อาจารย์เคยสอนเทศนาให้ฟังว่าคนเรานั้นมันมีอยู่หลายวัดเพราะฉะนั้นต้องไปให้ทุกวัดว่าวัดไหนอย่างไร เข้าทาดังน่ากินไม่ใช่ แล้วแข่งทุกเรื่อง แล้ววัดมันหมายถึงอะไรอ่ะ วัดหมายถึงอะไรลูก วัดมันมีหลายวัดวัดหมายถึงอะไรต้องแลแล้วว่าวัดไหนในพูดที่มึงรู้จักกี่วัดอ่ะ ทุกๆวัดอาจารย์เด้อมันเริ่มต้นจากวออากาศแพ้อ๋อ วออากาศนั่นที่มาของวัดถ้าพอวออากาศตั้งอยู่แล้วตัวได้จะก็เดานั้นเลยบอกความหมายวัด โอ้เป็นแบบไหนลูกถ้าวออากาศจะก็ด้วยตอปะตักก็เรียกวัดตาวัดตานี่แปลว่าวงกลมหรือวงเวียนชีวิต โอ้วงกลมเรือคนเรามนุษย์ทุกคนเกิดมาไม่ว่าใครนะตายเปเกิดแก่เจ็บตายวนเวียนอยู่แบบนี้ก็เรียกว่าวัฏฏะสงสารอยู่ในวงเวียนชีวิตพุ่มพวงก็ตายมิตรชัยบัญชาก็ตายตายเปน้ำใจเคยลูกมาก็ตายลูกคนก็ตายน้ำใจไรนะแช่ก็ตายเอาละเอาละ วันนี้มันจะลาดพอดีไอ้พี่เปียกเก่งนะกลุ่มจากแกงขึ้นเรือคนเราอีเรือปลื้อรอดปีหรือบุตรแก้ว มันต้องเรือมั่งจะลาดมั่งมันลูกหมุดอะไรมันแก่มั่งจุกมั่งเปลือ ใช่มึงกินแต่เบลอไปหน้ากูจะลาดมั่ง ยอมรับค่ะพี่เปียกเก่งนั่นแน่ ว่าแต่งงานกันจะบ้าไหม อย่าไปยุ่งกับมันได้อยู่ดีมันเลียปากฉันแหละ พูดอะไรก็ไม่รู้อย่าไปพูดปะนั้นพูดเล่นนี่แม่กลัวเราได้ดีแด้ พูดเล่นเลยแล้วไม่เล่นเลยพูดไรอย่างนี้นักไปนะ วัดได้แล้วเธอเธอบุญ ไอ้นี่เขาเรียกวัฏฏะสงสารใช่แหละวงจรชีวิตคือมนุษย์เกิดแก่เจ็บตายไอ้สร้างความดีวัดได้แล้วอ่ะคันเรามาที่วออากาศมันเดิมไปที่กันนี่วัดที่ท้องกันจะก็ด้วยต่อผู้เฒ่าหนอนู่เรียกว่าวัฒนะ วัฒนะนั่นแน่แปลว่าอะไรอ่ะแปลว่าเพิ่มขึ้นด้วยนะเดี๋ยวที่ให้พรคนทำบุญไว้อายุวัฒนะคืออายุยืนนั่นแน่คือวัฒนะนี่แปลว่ายืนยาวโอ้มันเข้าใจหนูวันนี้ เก่งจริงๆเลยพี่เปียกไอ้เก่งที่สุดเลยค่ะนั่นแน่ถูกไหมเดี๋ยวจีเดี๋ยวพูดนี่ถูกลูกถูกทั้งสองวัดแล้วถูกหมดลูกถูกต้องนะดูจีนะ พออย่าแล้วพูดกับกูหาละเรื่องอะไร อะไรไปเรื่องราวเลยล่ะ อย่าเลย แล้วฉันเป็นครูเธอนี่เธอเป็นศิษย์กับครูก็ศิษย์เหมือนกันนะ ศิษย์ได้ความรู้จากครูเนี่ยครูแล้วเอาเปรียบศิษย์เพกูไม่อยู่ไม่ได้โรงเรียนกูออกเลย เอาเปรียบไรไงพอเข้าห้องเรียนนี่ลูกศิษย์อยู่ในห้องเรียนอย่าออกไปไหนนะออกครูตีนะแต่ครูไปนั่งกินกาแฟจ้อย กูก็เหนื่อยเหมือนกันเลย พอครูเริ่มออกจากห้องเรียนไปนั่งกินกาแฟแล้วก็นี่ทางหน้าต่างอาประกาศกันเลย มันตึงตีกู ก็สอนให้เรามีความรู้เขาสอนให้มีความรู้เลยเรื่องกินกาแฟบักร้อนหนูกูกินเป็นแน่เรื่องแน่เรื่อง เอาละสองสิ่งนี่มึงพูดถูกเลยกันนี่วัดไรมึงเราเอ้วันนี้ได้ความรู้จากพี่เปียก ความรู้จากไหนก็เอาแต่ลูกเป็นผลประโยชน์เพเหมือนยาเลยเอาจากไหนก็กินในเพราะว่าไอ้โรคนี่ลูก คณีวัดที่สามที่อาจารย์เคยสอนนั้นวอนะการเหมือนอยู่ดีแต่สะกดด้วยดออันนี้ก็เรียกว่าวัดดอขนาดนี้นะ มันมีวัดตอปะตักวัดตอผู้เต้าแล้วก็วัดดอพยัญชนะดอเด็กดอเด็กดอคนใหญ่อาจซื้อไม่ได้รู้ว่าดอและอ่านแล้ว พูดจาหยาบนี่ไม่น่าฟังเลยอ้าว คำพูดจะหยาบหรือไม่หยาบมันอยู่ที่คนฟัง มันจะเถียงพูดออกมาได้อย่างนั้นนะเอา นี่น้องดาราเชื่อแต่น้องดีไม่ดีมันอยู่ที่คนฟังอาจารย์ก็พูดหยาบอาจารย์พูดได้หยาบอ่ะ เวลาเทศนานี่ทุกคนขอให้ถือมั่นในพรหมวิหารสี่นะมีเมตตากรุณามุทิตาอุเบกขาพรหมวิหารสี่เป็นสิ่งคู่ชีวิตมนุษย์นั่นบ่ยากมันพรหมวิหารสี่ แต่ยาเพื่อพระพุทธเจ้าตรัสสอนมามันหยาบตรงไหนอ่ะแล้วแปลลบหน้าลบหลังเลยด่า พรหมวิหารสี่กับพรหมอย่าแรงว่าเพื่อแต่คนเราไม่นึกว่าหยาบก็มันมาหยาบไหม เวลาไปในลาดนั่นก็เหมือนกันน้องก็เคยพูดหยาบน้องดาราจะพูดอะไรคำหยาบอะไรอ่ะ เห็นวันนั้นไปเข้าในร้านซื้อเตาแก๊สเลยวันนี้เตาแก่ก็ซื้อเตาแก๊สสองลูกเห็นอย่างฟังกันเจ้ยว่าหยาบ แล้วเตาแก๊สมันหยาบอะไรก็ไม่จริงดิมันหยาบตรงไหนอ่ะมันหยาบอะไรอ่ะเตาแก๊สอ่ะ มันหยาบเพื่อเตาแก๊สแต่มึงแปลรับลังแลที่เตาแก๊ส เพื่อ เตาแก๊ส จริง มันอยู่ที่รู้จักทำไมนี่น้ำตาลนั่นก็ตาพาไปตึงใส่ในข้าวเหนียวก็เป็นเหนียวกวนแต่ถ้าใส่เกี๊ยมก็เป็นน้ำแจมคงเจอคู่นะมันอยู่ที่ใจกันเอาตาพูดไป วัดไรมั้งวัดเนียนวอนอากาศแล้วก็ด้วยดอก็เรียกว่าวัดดอเพื่อ อันนี้วัดดอนี่ไม่ตึงวัดสั้นเด้อยาว แต่จันเตรียมหมายเต่าเนี่ยต่อเดียว สั้นยาวเพื่อฉันเราอยากรู้ว่าดินติดตะวันออกยาวกี่ว่าก็ไปวัดกวอนอากาศดอวัดดอเมื่อกันเพื่อ วัดดินนั่นก็ใช้วัดดอไม่ใช่ใช้วัดตนาหรือวัดตาเพราะดินมันไม่เป็นวงกลม เพื่อนี่ไม่ใช่เที่ยงหรือจี้นะหรือจี้พูดไปเองกันเรื่องนี้ คราวนี้คนมาวัดโพเอ็นก็มาวัดดอกันแล้วเพราะวอนอากาศดอวัดนะวัดเขียนในวันนั้นนะ แล้วก็มาวัดได้อะมาวัดแล้วว่าเคยใจสั้นหรือใจยาวถูก คนใจยาวคือทำบุญครบตั้งกายวาจาจิตใจถ้ามาวัดดอคือวัดฤาษีมาวัดแลกันวัดดอฤาษีไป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 ออกไป อะไรก็แกก็ไม่รู้มันนี่พูดได้เป็นนะลูกแต่ก็เรียกว่าชายคำพูดไม่ถูก มานั่นเด้อ กูก็ควังเพลินกันแล้วก็งานเดิน อย่างว่าคนเรา พูดจริงหรือไม่จริงจริง นั่นลูกเขาวัดจิตวัดใจกันคราวนี้เอาเลยต่อไปนี้พอใจดาราและวารินทั้งสองคนได้สร้างคุณงามความดีหนูพร้อมค่ะวารินนะลูกหนูก็พร้อมจ้ะ คราวนี้ก่อนจะออกเดินทางนะลูกพออยากจะมอบสิ่งของเพื่อเป็นมงคลชีวิตให้สักอย่างหนึ่งนี่คือซ่อนนี้เป็นซ่อนพรหมัตและซ่อนปลายวัด พระรามเคยใช้ปราบมารคือเราไปปราบกิเลสลูกนะไม่ใช่เอาไปฆ่าคน สอนนี้นะคะนั่นแหละลูก ดาราเสื้อผ้าจกกระปรกนี่ก็ทำเพื่อลูกซักฟอกค่ะชายก็ไม่จิกเสื้อผ้าทิ้งลูกวารินค่ะหลวงพ่อ จิตใจมีกิเลสทำเพื่อลูกปฏิบัติธรรมะใช่ลูก ปูนแก้วตาสมมติว่าเจ็บปุ่งตอดทำเพื่อ แล้วก็ตอดนั่นแหละ อ๋อแล้วตอดใจนี้ว่ามึงวายตอดละ นั้นได้เรื่องเปลี่ยนกูไป แหมโอ้ย แล้วมิ้นมันกินคอนเลยก้องไป ใจตอดมิ้นนั่นนั่นอ๋อแล้วบอกกูตอดทุ่มกูก็ไม่เอาแล้วแล้วมึงดุ้งมาไปไหนแล้ว กูไม่ใช่เอาก้องทุ่มมึงดุ้งมาไปเองตัวไรกู ปิดเพนกู ไม่รู้เปรตหรือปราดแหล่ไปโต๊ะแกบาดดวง เพราะฉะนั้นซ่อนนี้นี่ลูกพอจะหมอไปเธอลูกนะค่ะแบ่งคนละเล่มเหรอคะหลวงพ่อไม่ใช่กวางก้อนกวางก้อน ซ่อนนี่อันตาตื้อต้องตื้อตั้งคู่ลูกก็แยกกันไม่ได้ถ้าแยกมันจะไม่เป็นมงคลชีวิตมันเป็นก้องคู่กันมา ค่ะนี่เธอจำไว้นะลูกนะดาราวารินค่ะ ผู้เสียสละนั่นคือผู้ที่ได้รับความนิยมสูงสุดพระศาสดาทุกองค์เสียสละประโยชน์สุขส่วนตนเพื่อมวลชน แต่ลูกคนดีเขาเสียสละประโยชน์ส่วนตนเพื่อสังคมเพลูกดารากับวารินใครจะเป็นผู้เสียสละล่ะลูกคนนั้นจะเป็นผู้มีค่าสูงสุด อ๋อไม่ยากหรอกค่ะน้องวารินเธอเป็นน้องนะ พี่ดาราเป็นพี่ของเธอดูแล อะไรทุกอย่างพี่ย่อมมีความคิดกว่าสอนนี้พี่ดาราเป็นผู้ดูแลนะน้องวารินนะ ให้ดาราลูกวาริน โถ่เอ้ย ข้าอยากจะฟังคำว่าวารินน้องพี่ พี่รักน้องที่สุดในชีวิตสิ่งนี้น้องควรเป็นผู้ดูแลตกลงพี่อยากได้เองหรอกนะ การแบ่งให้ตัวเองพี่ไม่ต้องพูดก็ได้วารินแต่อย่าใช้คำพูดอย่างนั้น พี่จะดื้อพี่เหรอ อย่างนี้เขาไม่เรียกว่าพี่หรอกความเห็นแก่ตัวมันเกิดขึ้นในจิตใจของมึงอีดาราพ่ออีวารินไม่เอาลูก อย่าใช้คำพูดแบบนั้นนะลูกไปไม่ได้ น้องดาราวารินน้องอย่าเตี้ยงกันน้องวันนี้เขาวันเว้ยอย่าเตี้ยงกันน้องนะตบกันแล้วน้องเอา มันดื้อขึ้นมาได้นี่ดื้อใครดื้อกันแน่ พี่บุญแก้วครับ ครับ ในความคิดพี่บุญแก้วควรให้ใครอ่ะ เออลูกพูดกันด้วยเหตุด้วยผลลูกนะทางดาดาวารินทำจิตให้มีสมาธิลูกใหญ่กิเลสตัณหามันก้าวมา พี่บุญแก้วว่าให้ใครอ่ะ ถ้าความคิดผมกับนาดาดาวารินน้องวารินอย่าน้อยใจน้องเราแลธรรมชาติธรรมชาติยอมซ่อนมนุษย์นะ น้องคิดแล้วว่าปลาวันเท่าออกลายก้อนแก่ก้อนยางปลูกก้อนได้ตัดก้อนน้องคนเกิดก้อนยอมมีความคิดยอมมีความประสบการณ์ป้าโลกมากว่านะยอมรักษาสิ่งมีค่าไว้ปลอดภัยนั่นความคิดผีน้อง พี่ว่าให้ดาราแหละ มึงจำไว้วารินทุกคนก็เห็นอย่างนั้นอ่ะโถ่ไอ้ดารา พี่เปียกพี่เปียกว่าควรให้ใครอ่ะพี่ ไอ้ดาราเปียกไอ้ดาราอย่าเด็กจังไอ้ดาราสมัยนี้ก็ไม่ไก่ติดไก่เที่ยงกูให้เคยได้รำเท้าได้มึง ถ้ามึงไอ้ดอกแจ้งให้มันแล้วกุยกี้ไปไหนบักตามแหล่ลั่นกู